อุ้ยบัดยังนี่
ว้ายชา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 เด้อเด้อดาดาหาไล่ตับไล่ปอดมั่ง บาดแนวหนึ่งน่ะนะกูหันใจน้ำกับว่าท่าน หิมาขันกูบ่มากันเลยสิบ่ไป หิมากูสิพาไปตั้งวงไหม พีกนะรถเลี้ยงอีลานต่ำเด้อซุ่มอยุลุมนั่นพีไกลๆนะ ถ้ามีการตายเกิดขึ้นบ่รับรองเด้อ
ขับเร็วๆนะ
จอดว้าย ขับรถแม่มันจะไหนมันขากูทางอ้อมตัว หิมาถอย รถถอยใส่เกียร์ถอยนะ เอาจ้างใดจ้างเอาสินกระโปรงกูมานุง กูคือแก้ไว้หัวบอลพุ่น โอ้ยสัวซ้ำน้ำมาก่อนเนาะปัดของเจ้าของคือบนุงหาไล่เลียดมึงของมึงไปยุใส โอ้นี่อยู่ในกระเป๋ากูมาตัวใดเอามาล่ะ
กระเจ้าตัวไพ่มาก
เจ๊ หากินนี่ของเจ้าของนี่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  หากินแน่มึง ใส่ ของกูก็
ลงมาเร็ว
มันมาถือหัว พี่ หัวมันอยู่ทางใต้พี่พี่พี่ตีมันในเบียงนี่นี่นี่ตีออกในเบียงนี่นี่นี่ มันหัวหนึ่งมันคือหูจักตายมันแท้ พุ่นน่ะตีออกกันล้มหดหัวพุ่นตัวพุ่นอ่ะ สัวซ้ำน้ำมาก่อน
ลงมาเร็วอย่าด่าต่อกันไหน
สิพาตั้งเลี้ยงอีลานนี่ ใส่สูตรเขาก็เป็น คณะท่อนตัว
สุดทีม เจ้ากับฟ้าไฟเนี่ย ไปเร็วๆจะอายลูกไฟนะ นั่นน่ะ ป้าดเมีย คุณเจ้าวันเนี้ย บุยเซฟเป็นเซฟนะคะ เมีย ยางโซ่ตัวแม่ยางโซ่
เนี่ย
ยางโซ่ ครบทีมแล้ว
ครบทีมแล้ว
ห่วย มันแมนบ่ล่ะอัน
รับงานรถบันนี่ฮะ
พยองมันแมนบ่ล่ะ
แมน
สิแยกวงมันบ่แมนเด้
เดี๋ยวสิมาแมนเดี๋ยว
เจ้าคือยืมเงินแม่นกเจ้าติดหนี้แม่นกเด้
ว่ายกูเป็นหนี้คนกูไม่เคยใช่หรอก
เอาคือ
ว่ายกูยืนได้ซ้ำกูรักได้แล้วนะ
เป็นยังสั่นคือสิบ่ใส่
เป็นสั้นแล้วมันนิสัยของกูเว้ย
เราบ่ให้แล้วเดี๋ยวเจ้าติดหนี้เรา
แห้งเพิ่นจะได้ยินในยินไงมันไปฟ้องเอาศาลพระภูมิพุ่น
ติดหนี้เราเจ้าจะบอกว่า
เป็นหนี้กูก็ไม่ใช่หรอกให้มันมาก
พยง เก็บบ่ล่ะ
ว่าเก็บได้ไหนสุกกูแห้งก็ได้
เอาผู้ใดล่ะสุกแล้ว
เจ้านั่นล่ะ
แม่นก ไปจังไหนคือมาสู่พ่อยองนี่ฮะ
แม่สุกแล้วบ่เหิง
มาหัน
สุกจังไหนแม่ยืนอยู่พี่
ยืนที่พูดคอยที่ล่มกัน
เอาเจ้าล่มเอง
หาว่าขัน
เจ้าล่มเองถามพี่น้องเบิ่งแม่นี่พยานหลายคือหยังนี่
ถามพี่น้องก็ได้แม่นบ่พี่น้องแม่น้องสุกข่อยบ่สุกนั่นได้ยินบ่หูได้ยินบ่
สุกอีเลียอ่ะสุกแล้วก็บ่กล้ายอมรับเป็นบ่
มา
เอา จังใดจังสิฮู้ว่าข่อยสุกเจ้าตาบอด
ขึ้นมาไว้เนาะ
เก่งหมดครอบครัว
เก่งแล้ว
ป้าติโทษก็ได้ยินแล้ว
ไม่ยังแม่
ยืมเงินข่อยว่าสิบ่ใส่ว่าสั้นซ้ำก็นำสิพากันแยกวง
สิตั้งวง
ผู้ใดล่ะคือจังว่าเจ้าของดังคักดังแน่แท้
นี่แล้วอยู่รอนี่ละสามตัวนี่ละ
<laughs>
สามตัว
สามคน
โอ๊ยเป็นไปไม่หรอกแม่ แต่กระเจ้าสีว่าไปบ้านจะได้กันแล้วแต่สู่เสียงอีสานน้ำบ่ได้หรอก
มันบ่แม่นตั้งง่ายจังสันดอกตั้งวงหานาฝ่ายเสียงอีสานน่ะ300 400คน
เออ
30 กว่าปีพุ่นน่ะซัวสิมาหอดป่านนี้
โอ้ย300อย่างน้อตั้งยากของน้อวงซื่อๆตลอดจักรยานไม่รอดเดียวมันยังเป็นวงได้
มันบ่แม่นวงล้อ
ไม่เอา
อันนี้วงหัวลำวงดนตรีต้องเข้าใจบ่
เอาจะคุยเสียงอีสานมีอย่างเรื่องล้านมีเบิดล่ะครับ
เอาซับนี่กับพ่อเอาซับนี่กับพ่อว่าจะเป็นต้องเอามากไม้ไกลกล่องเอาโคศกเนี่ยนี่โคศกเสียงอีสาน
เนี่ยเอาข้อศกก่อน
โคโซก็มีคือกันเรื่องอีสาน
เอาไปทีละอย่าง
นะเอาโคโซออกมา
โคศกเรื่องอีสานใส่
เร็วๆพาไปอยู่เรื่องอีหลาน
มาแล้ว
เอ้า
บ่ต้องไปเอาไก่ดอกโคศก
เนี่ย
ใครล่ะ
ว่าโคศกกับเมียมัน
โคศก
เมียข้อศกสินั่นน่ะ
เออกันนั่นล่ะมึงจะว่าแอวมันอยู่ใส
เอาขึ้นมายัดเยียดกันแถวบ้าน
เอารอดเอารอด
อีนี่เราเป็นแม่จำฝนบ่ตกมาหันก็ย้อนมันนี่ละ
โอ้
ว่าเถอะบางแรงกันฝนกำลังฝนบ่ลิ้นล่มมาบ่อยจำฝนลิ้นเถอะ
เป็นยังไงครับ
อันธรรมดาเสียงอีสานก่อนสิรินสิมีพ่อใหญ่หลอดเราสิบอกก่อน
บักมอดตัวหันน่ะ
มาแล้ว
มันสิข้อศกอีหยัง
โคโซกแหละครับป้าจะดูถูกกับปานนั่นไหม
เออ
เสียงว่าสันโอ้ยสุดยอด
เสียใจเด้อเสียงพ่อใหญ่หลอดแหงเสียงมีอำนาจ
เสียงมีอำนาจ
เออ
ทั้งนี้มีหอดยโสธร
มันจังหวัดเหรอเด้หัวหน้า
กระซัง
เอาลองเทสเสียงมั้ง
เอาเทเสียงมึง
เทส
พูดอะ
เอา เจ้าแลนจังพอยง
ย่านพอหลอด
มันโมเมนต์พอหลอดเสียงบอกมอด เสียงบอกมอด
เอามาให้คือสร้างแม่มึงแทกกันนะ
บ่คือแต่ไหนคนมันเหยียบ
ก็ตื่นไว้เหรอ
โอ้
พี่น้องครับนี่ผ่านอันโฆษณามาแล้วครับอัสปอร์ตโฆษณาต่างๆเป็นเพิ่นละเนี่ย
ขี่คุย
บอกคุยซื่อๆโฆษณาลองโซ่เลย
ลองโฆษณาเบิ่ง
โฆษณา
โซ่เสียง
พ่อบ้านแม่เรือนที่อยู่ด้านหน้าด้านไหนสนใจซื้อหาโอ่งตรามังกรไว้ใส่น้ำดื่มกันนะโอ่ง
มันโมเมนโฆษณาโอ่ง
โฆษณาอีหยังสัตว์
โฆษณาคอนเสิร์ตต้านภัยยาบ้า คอนเสิร์ตเลี้ยงอิลานผู้นำทีมก็คือปอยฝ้าย
ดี บ่ยากบ่ยาก
ยิ่งใหญ่อลังการเลี้ยงอีลานมินิมาร์ท
เพราะว่าเป็นร้านขายฮอน
มันบ่แม่นร้านค้าดิ
เฮ้
บันเทิงศิลป์นี่ยังก็ว่าไป
ยิ่งใหญ่อลังการเลียงอิลานอินคอนเสิร์ต
นี่
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
ท่านจะได้พบกับกองคารวาบันเทิงมากกว่า 4 ชีวิต
เสียงอีสานพี่400 500
ว้าย แม่มันเสียวหัวไหมติ คือหาวแท้ เอ๊ะหมาดิ
ว้าว
ต่อ
ว่าไป
ชุดไฟแสงสีเสียง เวทียักษ์ใหญ่ ไม้แผ่นเดียว
เสียงอีสานแปดสั้นเก้าสั้นไม่แพ้เดียว
ว้าย มาห้องไปแต่เอ้าเถอะเนาะ อยู่ซื่อๆนี่เดี๋ยวเขาโฆษณาอยู่อ่ะ
ว่าไป
ท่านจะได้พบกับผู้นำทีมงาน ไอ้หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีที่สุดจากจังหวัดหนองคาย เป็นลูกชายหัวฝีหัวหนองของคุณแม่ใหญ่จันทร์
ว่ามันติด
โอ๊ยตายซะ
หัวแก้วหัวแหว
หัวฝีหัวหนอง
น โอ้ยมันมาเป็นตะกี้เดียนหัวฝีหัวหนองมานี่แม่
แก้วหัวแหวน
กูเน่าปะนั่นติ หัวแก้วหัวแหวน
โอ้
เอาไง
เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ใหญ่จันทร์และคุณพ่อใหญ่
เอาล่ะเอาล่ะเอาตาแม่กับพ่อเราเจ้าพ่อต่อเด้อ
จัก
มันหลายโพด เออ
คน
เจ้าของฉายา พระเอกน้อย ปอยฝ้ายมาลัยพร เจ้าของผลงานเพลงตลกอกหักอลือลั่นสนั่นฟ้า และพี่น้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับชุดใหม่ล่าสุด ชุดสีซอให้ควยฟัง
โอ้ย
ปอบเขาทีเดียวเนี่ย
มือซ้อคนเสา
มือ
มือซอคนเสา
อุ้ยอุ้ย
เอากูขึ้นมาผิดหลายหม่อง
เอาบ่เป็นหยังเสียงผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ซ้อมกันไป
บ่เป็นหยังแก้ไขได้ฮะ
ไปจับมือแฟนเพลงเนี่ย
ที่เอามา
ถ้าขนาดท่านนี่จับแต่มือกับพ่อแห้งแล้วอย่างน้อยก็ได้เงินทนตัว
เป็นจังไดครับเสียงครับ
แน่นอน
แน่นอนบ่ครับ
ซ้ำเนี่ย
ซ้ำนี่แหละครับ เห็นบ่เสียงอีสานไม่หยังบัดนี้ยืนเคเลมาบ่
โอ้ยยืนเคเลมาจังได้ภาษาขั้วโศกซ้ำนั่นสาบักมอด เขาบ่ทันได้ปล่อยลูกแพร่ไหมไทย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช่วงเวลาต่อไปนี่เขาจะปล่อยลูกแพรไหมไทย
แม่น
โอ้ เสียงอีสานที่ปล่อยลูกแพรไหมไทย
เออ
ว่างหันใส่โซ่ไว้หลังห้านท่านบ่
ใส่โซ่จังไหนมันบ่มาแนวกัดไก่ได้อยู่เนี่ย เออเขาจิเปิดโตนักร้อง
ที่เปิดตัวนักร้อง
เออ
โอ้ยแต่ใส่สุดเต้นนุ่งน้อยห่มน้อยออกมาเต้นกับว่าเป็นตาเบิงแล้ว ส่วนนักร้องที่เปิดตัวว่าไอ้ไผที่มายืนฟังว่า
โอ้ย
หัวยัง
หัวละเยาะ
สีกปากเด้
ฉีกรอดคันว่าปากกูเป็นปลาแดก
เอาเลยเอา
พูดว่าเป็นเสียกีฬาว่า
แกว่าที่เขาทางไหนนั่นก็ได้
บ่ต้องฟังแม่บ่ต้องฟัง
เศร้าเศร้าเศร้าเขาทางไหนก็สร้างไปเอาเศษเหล็กนี้ซะก่อนนี่เศษเหล็กไผ
ป้าดดูถูกแท้จะได้จังหวะเศษเหล็ก เสียใจเด้อรถเลี้ยงอีลานเด้อนี่เด้อ ตั้งตอนนี้ก็ดาวเมื่อ8 ปีใส่งวดยังบ่เบิดอยู่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย
โอ้ยกูมาอยู่นี่กูก็จะได้มาซอยทรงงวดเหล็กนี่ตัวนี่
คิดผิดคิดไม่ได้เด้อเท่ามอดแม่ให้โอกาสเด้อขึ้นมาหาแม่นก
เสียใจบ่มีผู้ใดอยู่นั่นดอก ไม่อยู่นั่นบอกฝ่ายเบิด
เสียใจเด้อเขาบ่ได้เว้าน้ำเด้อปล่อยฝ่ายเด้อเขาเว้าน้ำเท้ามอดเด้อ อันเบ้าพื้นตาโค้งๆตาทำๆจังสิสิไปตายทางใดก็ไปโลด
ปุ้ยขาของตาตำทำสิไปทางไหนก็ไปเลย
ไปเลย
จะคุยปานนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสียงอีสานขาดฝ้ายเมื่อไหร่แล้วเธอจะรู้สึก
ให้ผู้อื่นจับน้ำแน่กล้องรถจับแต่ผู้เดียว
เสียกันห้องเห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่
เข้าไป
มึงได้ยินบ่เพิ่นว่าให้นั่นน่ะ
ไม่ยัง
ขาโค้งโค้งตาทำทำมึงก็เปลี่ยนบุคลิกไหมในเปียง
เฮ็ดจังได
ย่างแบบไม่ย่างให้มันโค้งขาน่ะเนี่ยย่างจังสินี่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  ย่างไหม
เอา ลูกแพ้ไหมไทยเสียออกมาแล้วเลี้ยงอีหลานให้อยุแป้นแผ่นเดียว
เอา
เอาเดี๋ยวคือสิให้อยู่แผ่นเดียว
เอาบางนึงประกาศว่ามีไม้แผ่นเดียวเด้
เออโฆษกประกาศไปแล้ว ไม่แผ่นเดียวไปยืนโฮมกันนี่หัน
โอ้ยหัวจักสิกูประกาศจัก10 แผ่นก็ดีเนาะ
ห้ากว่า
แผ่นเดียวก็อยู่
โอ้ยจากแผ่นมันก็ชนะอยู่แล้วล่ะทั้งเนี้ย
ตั้งข้าวเดียวก็ได้เล่นแล้วเฮา
ปล่อยหน่อยแม่เนาะ
ปล่อยแบบตื่นเต้นเด้อ
ตื่นเต้นเนาะช่วงเว